จิตใต้สำนึกทำงานให้คุณอย่างไร หากคุณป้อนความคิด ที่อยากได้รถสักคันหนึ่ง ป้ายแดง1คัน เข้าไปในจิตใต้สำนึกคิดซ้ำๆบ่อยๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยอารมณ์เข้มข้น จิตใต้สำนึกก็จะสร้างพลังสั่นสะเทือนออกไป ดึงดูดข้อมูล โอกาสช่องทาง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่กักเก็บอยู่ในพลังที่ก่อ กำเนิดสรรพสิ่งเพื่อ ชักนำให้ คุณ ได้รถมาในที่สุด สมมุติว่า คุณอยากได้รถป้ายแดง มาขับสัก1คัน เป็นรถที่ชอบที่สุด แต่ยังไม่มีเงินพอที่จะซื้อมาขับ แต่อยากได้มาก จนถึงกับตัดเอารูปมาติดไว้ที่บ้าน มองดูรูปเป็นประจำ จินตนาการว่าเป็นของ จะขับอย่างไรมีความรู้สึก ดีแค่ไหน จะจอดไว้ตรงไหน ดูแลรักษาอย่างไร หากท่านทำอย่างนี้ด้วยอารมณ์ที่เข้มข้น จริงจัง กัดไม่ปล่อย ทำอย่างต่อเนื่องมีการปล่อยวางไม่เคร่งเครียด แต่เฝ้าคิดถึงมันอย่างไม่ว่างเว้น เมื่อ ถึงเวลาที่เหมาะสม คุณก็จะเป็นเจ้าของ รถคันนั้น ซึ่งอาจจะมีสมรรถนะ ดีกว่าที่ต้องการด้วยซ้ำไป ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ เพียงแต่คุณต้องเปิดใจ ให้กว้างสังเกตโอกาสที่ยื่นออกมาจาก จักรวาลที่ไร้ขอบเขต โดยพลังดึงดูด ในตัวท่านทำงานชักนำท่านให้เกิดความคิด การเคลื่อนไหว การสอดส่ายสายตา ออกไปหยิบฉวยโอกาสในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อาจจะเป็นในรูปแบบของการบังเอิญ อ่านโฆษณา การปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำก็ได้ ผ่อนนานดาวต่ำหรือจู่ๆระหว่างนั้น รอหมอฟันอาจเหลือบไปเห็น หนังสือพิมพ์ลง การโฆษณาการเปิดโอกาสให้มีการชิงโชค หรือ มีเพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานโทรมาพูด เรื่องสัพเพเหระแล้วนำไปสู่การบอกข่าวว่า มีการ รับสมัครงานโดยมีรถประจำตำแหน่ง เป็นรถยี่ห้อนั้นๆหรืออยู่ก็พบว่า มีคนเดินทางไปประจำที่ต่างประเทศ หรืออ่านหนังสือพิมพ์พบการประมูลรถคันรุ่นนี้ หรือพบโอกาสด้วยด้านอาชีพหรืองานที่ทำให้มีเงินเพิ่มขึ้น พอที่จะซื้อรถคันดังกล่าว ได้และรูปแบบอื่นๆมากมายเป็นสัญญาณจากจักรวาลได้ปรากฏ ต่อหน้าเราอันเนื่องมาจากการดึงดูดของพลังในตัวเอง เป็นต้นมาถึงตรงนี้อาจจะทำให้ท่านนึกถึงได้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตัวเราดึงดูดสิ่งต่างๆที่จดจ่อ เข้ามาตลอดเวลา เพียงแต่บางครั้งเราอาจจะละเลย ที่จะสำนึกคุณต่อการทำงานของพลังนี้ โอเคครับนี่คือการทำงานของ จิตใต้สำนึก ส่วนที่ผมอ่านไปนี่ก็คือว่าเป็นหนังสือที่ผมได้ศึกษาได้อ่านเนาะ สำหรับ ในการ ออกมาพูดวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเอามาลองเอามา ฟังดูนะครับเป็นประโยชน์
ไม่ว่าใครจะปรากฏ
อยากให้ท่านได้ศึกษาในเรื่องนี้เนาะสำหรับใคร
สาย ใช้ไฟโดยเฉพาะแล้วเข้าใจ
หลายๆคนที่ ยังไม่เข้าใจใน ศาสตร์หรือพลังจักรวาลหรือการดึงดูดด้วย NLP เนาะก็ให้ ลองไปศึกษาดูถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะไป